คือผมเหลวสุดในในบรรดาเพื่อนจนเหี้ยเฟยเดินบอกว่าสัตว์ท็อปมึงเดินดีๆทำตัวดีๆทำตัวดีๆหน่อยดิ
กัดต้องกัดกรามเลยวะ
เมื่อมึงทำ
ไม่เพราะว่าไม่ต้องเดินไปกระซิบไงบอกเชี่ยม
แบบดีๆดิ
ดี เป็นดาราสัตว์
เดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะคนขอถ่ายรูปผมอยู่เงี้ย
เด้เฟยนั่งอยู่นี่นะมันนั่งแยกโต๊ะเฟยนั่งกับรุ่นน้องที่เชียงใหม่ไอ้ท็อปมันนั่งโต๊ะไกลมากแม่งเดินมาอย่างเงี้ย แม่งเดินมา
ตีโค้งฟุตบาทมาเลย
กูไม่ไหวเลย
ตีโค้งฟุตบาทมาเลย
เฮียไอ้สัตว์เพิ่งเพิ่งเพิ่งมา
เออ
เพิ่งมาพี่
แบบเพิ่งลงรถตู้แป๊บเดียวเนี่ยจนเพื่อน
ผมกินไปสองแก้วเอง
เพื่อนน่ะต้องเอาผมมานั่งหลังไอ้เฟยตรงนี้แล้วก็ทุกคนสามสี่คนน่ะมานั่งล้อมไปตรงนี้
เออ เออ
ใครมาขอถ่ายรูปบอกว่าถ่ายไม่ได้ครับสภาพผมอยู่ไหนวะผมเอาคางเกยคอไอ้เกยไอ้เฟยอย่างเงี้ย
บล็อกไว้
ไม่มึงไม่ไม่แล้วมึงวันนั้นมึงกินอะไรไปทำไมมึงหนัก
ก็เล่าน้ำเหมือนเพื่อนเนี่ยพี่
แล้วทำไม แล้วทำไมมันหนักอ่ะทำไมครึ่งชั่วโมง
อ่ะแล้วทำไมมันไปเร็ววะ
น่าจะเหนื่อย
ไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้
นอนน้อยพี่ลงจากป่ามา
เร็วว่า ไม่ได้
อ๋อสองวันหนัก
แต่วันนั้นเป็นไรไม่รู้เครื่องเดินเร็วมาก
ร่างกายไม่พร้อม
อ๋อ
นอนน้อยเดินจากป่าลงมาเหนื่อย
เหรอ
เออ
นั่งรถตู้กลับมาไกล
อืม
อืมก็หลายอย่าง
ที่กูก็ทำเหมือนมึงอ่ะ
เออเออ
แต่ว่าไอ้เฟยด่าผมต้นต้นคืนตัดภาพไปท้ายคืนไอ้เฟยยืนอยู่เงี้ย
แต่เราไม่เป็น
เอาเฮียตอนท้าย
ไอ้
ไปยืนเอายืนเอาไอ้เฟยไปยืนอยู่หน้าบูธดีเจเอาหลังพิงบูธดีเจแล้วอยู่เงี้ย
มันถึงเวลา สลับกัน
กูบอกไม่ไหวก็กลับกันเถอะไอ้เหี้ย